สวัสดีครับทุกคน วันนี้พี่อัน จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับ กับทรัฟฟิโน่นะครับ ตัวนี้เป็น Milk Truffle Chocolate with Hazelnut Filled Hazelnut Cream กับชื่อภาษาไทยนะครับ เขาเขียนนะครับว่าเป็นช็อกโกแลตนมสอดไส้ฮันเซนัทและครีมฮันเซนัทนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะชิมกันนะครับว่ารสชาติจะเป็นกันบ้าง ตัวนี้นะครับ Made in ตุรกีนะครับ หรือภาษาไทยเรียกว่าตุรกีนั่นเองนะครับ มาแต่ก่อนกินนะครับ มีคำเตือนสำหรับผู้แพ้อาหารนะจ๊ะ ในนี้นะครับมีนม ผลิตภัณฑ์จากนม ผลิตภัณฑ์ที่มีถั่วเปลือกแข็ง และเลซิตินจากถั่วเหลือง ใครแพ้อาหารกลุ่มนี้เลี่ยงนะจ๊ะ มาคราวนี้ชิมดีกว่านะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะ โอ้ข้ามน้ำข้ามทะเลมาไกลจากตุรกีนะครับ มาชิมกันเลยจ้า ตัวนี้นะครับ ราคา 25 บาทนะครับ ได้ลูกเนี้ยมา 3 ลูกนะจ๊ะ เดี๋ยวก่อน 8 3 24อ่ะ ลูกละ 8 บาทนิดๆนะจ๊ะ มาจ้า เอ้ยดูก่อนให้ดูก่อน เหมือนกันไหมเหมือนกันไหม โอเค เหมือนกันอยู่นะ โอเค กินฮันเซนัทก็ดีแล้วก่อนที่ชิมรสชาติจ้ะ ให้ดูแบบเทียบกัน มันก็เท่ากับในรูปจริงอยู่นะ ก็บอกว่า เฮ้ย ทำดีมาก ตัวนี้นะครับ เหมาะกับ คนที่ชอบ ช็อกโกแลตแบบครีมนมอย่างชัดเจนนะจ๊ะ กัดไปเนี่ย เฮ้ย นี่จ้า ให้ดูเนี่ย เฮ้ย เจอแต่ความนิ่มนะครับนี่ข้างนอกเป็นครีมใช่ไหมแล้วข้างในก็เป็นครีมนะครับ แล้วก็จะมีกรุบกรอบกรอบกรอบนิดนึงนะครับ เนี่ย จากฮันเซนัทเนี่ยฮะ ออกไม่หัวอยู่ข้างในครับตัวเนี้ย เป็น ครีม นมช็อกโกแลตที่นุ่ม อร่อย แล้วก็มีกลิ่นฮันเซนัทอ่อนๆออกมา กับตรงกลางนะครับ ก็จะมี เป็นไส้ถั่วนะครับ ของเขาอะถั่วฮันเซนัทเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย นิดเดียวนะครับ เพื่อให้มีความกรุบกรุบกรอบๆน้อยๆนะครับ หัวฮะถั่วเนี่ยมันไม่ได้ใหญ่อย่างนี้นะครับ ถั่วมันจะอันเล็กนิดเดียวอะ 90% กินแล้วเฮ้ยนิ่ม นุ่มอร่อยรสชาติช็อกโกแลตเนียนกลิ่นฮันเซนัทอ่อนๆออกมา แล้วกัดไปเนี่ย 10% ความกรุบกรุบกรอบของถั่วครับทำได้ดีไหมครับ และก็ไม่หวานนะจ๊ะตัวนี้ไม่ค่อยหวาน คือของอย่างยุโรปอ่ะจะมีอะไร เอกลักษณ์บางอย่างคือ นุ่ม รสชาติเนื้อมันเต็มๆนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยใส่น้ำตาลเยอะเท่าไหร่ คือแถวบ้านเราชอบใส่แบบเจอรสชาติอย่างเงี้ยโอ้โหไม่ต้องมีหวานตามไอเนี้ยแบบว่าเน้นรสชาติของครีมนมช็อกโกแลตและ hazelnut ครับ โดยที่ไม่ค่อยหวาน โอเคครับจบการรีวิวคลิปไม่เปลี่ยนให้อาจารย์ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย และกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ